สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ อยู่ดีมีแซบกัน ทุกคนเด้อจ้าเด้อ นี่คือดอก Blaukissen Blau ก็คือ blue kiss kiss ก็คือ kiss ก็คือ คือ คือจุ๊บอะเนาะ จุมพิต ดอกสี สี blue สีน้ำเงิน มันเรียกว่า Blaukissen นี่ก็จะออกดอกในช่วงเดือนเมษายน ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เวลามีแสงแดด แจ่มจ้าจ้าจั่วจ้าอย่างนี้ก็ ดอกไม้ก็จะแข่งกันออกดอกออก สีสวยงาม ดูไปบางดอกบางชนิดนี่ เหมือนดอกกระดาษเหมือน เหมือนพลาสติกอะเนาะ เหมือนดอกกระดาษเหมือนดอกพลาสติก มันจริงนี่มันใช่นี่เนาะ นะ สาวบอพานก็ขอโทษเด้อ ก็ไปไปทาง เป็นไปทางเป็นคนขี้สงสัยอะ ช่างสงสัยจะบอกว่าขี้สงสัยก็ไม่ใช่เด้อ ต่อเป็นคนช่างสงสัย ซึ่งต่อไปนี้ก็จะพยายามที่จะไม่ใช่ไม่ให้ตัวเองเป็นคนช่างสงสัยเด้อ มันการสงสัยนี่มันทำให้เราไม่ดีดอกไม่ดีไม่ดี อันนี้ให้ดูย้อนไปย้อนมาให้ดูความให้ดูความสวยงาม บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของชาวบ้านน่ะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่สาวโปพานเนี่ยมาถ่ายมาถ่ายวิดีโอมาถ่ายดอกไม้ มาถ่ายคลิป ก็มีเจ้าของบ้านผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นภาษาของครูออก็ยังไม่ดีเนาะยังไม่แข็งแรง ตอนนี้ก็ก็แข็งขึ้นมา แต่ก็แรงยังน้อยอยู่ แบตเตอรี่ก็คอยแต่จะหมด <laughs> จนซื้อเขาเรียกว่า power bank ใหม่อะเด้อฉันเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อ power bank ใหม่ เออ ก็ว่ากันไปเนาะเออไม่การเข้าสู่ YouTube เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่นุกหนาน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  สนานสนุกเนาะ <laughs> ความทุกข์ก็ช่างมัน <laughs> นะนี่คือดอก Blaukissen เนาะบ้านนี้สวย แล้วก็พอผู้ชายคนนี้เขาพูดแบบนี้เราก็เลย เราก็เลยตกใจรีบยกมือไหว้เขา ฉันขอโทษเด้อฉันขอโทษเด้อฉันขอโทษเด้อว่าฉันมาถ่ายดอกไม้ แต่ว่าคุณยายที่อยู่บ้านหลังเนี้ยเนี่ยนี่ที่เป็นหลังเอ่อที่สุดของดอกไม้นี่ เราเคยขอแกแล้วแหละแกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมาถ่ายไปว่ะชอบใจก็ถ่าย ใจเราก็ชอบอยู่แล้วเนาะ ชอบใจก็ถ่ายกันไป เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม นะถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ มามุมนี้ภาพแสงไม่ อ่ะก็ดีเหมือนกันนะ ก็สวย เวลาแดดออก แสงแดดแจดจ้า แผดจ้า ภาพดอกไม้ก็จะแจ่ม Blaukissen สวยงามทุกปีบ้านนี่ ดอกก็จะสวยงามทุกปี ฉันก็ไหล ฉันก็ไหล ฉันก็หลงเขาทุกปีแหละแก <laughs> เนาะ ความสุขของ ของแต่ละคนวนไป วนไป วนไป จ้ะ อยู่ดีมีแซบกันด้วยจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแซบ ความสุขก็อยู่ที่ใจ อะอะไรอะไรก็คืออยู่ที่ความชอบจ้า อยู่ดีมีแซบจ้า นี่ฉันเด้อ นี่ฉันเด้อ ฉัน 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 <laughs> สวัสดีจ้า